อย่าเพิ่งซื้อ WD Blue จนกว่าจะได้ดูคลิปนี้ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับสำหรับใครที่กำลังจะมองหาซื้อ SSD สักตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยเกิดสะดุดตา WD Blue น่าสนใจแต่อย่าเพิ่งซื้อครับ วันนี้เรามี WD Blue ตัวใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีรุ่นเก่าก็คือ WD Blue SN 550 นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น WD Blue SN 570
ซึ่งมีความเร็วสูงกว่า WD Blue แบบ SATA ถึง 5 เท่าเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับใครที่ซื้อ WD Blue SN750 ไป จะได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิก Adobe Creative Cloud ฟรี 1 เดือน สามารถใช้งานพวก Adobe ได้ เช่นโปรแกรม Photoshop Illustrator Lightroom Premiere Pro หรือ InDesign ได้นั่นเองนะครับ
รุ่นนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยความจุอยู่ที่1 เทราไบต์และเขาการันตีความเร็วไว้เลยว่า 3,500 เมกะไบต์นะครับเป็น up to นะครับความเร็วอาจจะได้สูงสุดหรือว่าเกินมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับ computer ที่คุณใช้หรือว่า SSD ที่คุณเลือกนั่นเองนะครับตัวนี้ถ่ายวิดีโอมาคลิปหนึ่งอย่างความละเอียด 8K 4K ถ่ายมาประมาณ 1 ชั่วโมงยาวๆ โอ้โห ขนาดคลิปครับบอกเลยว่า เกือบ100 กิก ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะก๊อปวางข้อมูลหรือว่าก๊อปจากโฟลเดอร์หนึ่งไปอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับบน SSD ตัวเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าความเร็วมันไม่สูงมาก คุณก๊อปงานเป็นชั่วโมงแน่นอนถือว่าช้ามากนะครับแต่บอกเลยว่าใครที่ต้องการนำไปก๊อปไฟล์งานวิดีโอไฟล์งานภาพต่างๆความละเอียดสูงต่างๆเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับรวมถึงคนเล่นเกมอาจจะไม่ได้ความเร็วที่สูงมากแบบ SSD ที่เป็นรุ่น gaming แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถลงโปรแกรมต่างๆได้เล่นเกมได้ถ้าใครเคยเปิด Photoshop มาหรือว่าเปิดโปรแกรมอย่าง Premiere Pro มานะครับรู้สึกว่ามันช้ากว่าที่โปรแกรมมันจะบูตขึ้นมาได้แต่ละรอบเนี่ยรอกันนาน แต่ถ้าเกิดว่าใช้ SSD อย่าง SN570 ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยเปิดโปรแกรม Photoshop Illustrator Adobe ต่างๆ กดปุ๊บแทบจะนับวินาทีแล้วมาปั๊บเลยนะครับถือว่าเร็วกว่ามากทำให้การทำงานของคุณลื่นไหลและไม่มีสะดุดนะครับไม่ต้องรอนานให้เสียเวลากดปุ๊บพร้อมทำงานได้ทันทีนั่นเองนะครับผมร่ายมาเยอะพอแล้วนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าเฮ้ยเจ้า SN570 ตัวนี้มีดียังไงเร็วแค่ไหนเหมาะกับสาย Creator ยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองทดสอบให้ได้ดูกันเลยครับไปชมกันเลยและตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งเจ้า SN570 เข้าไปใน computer เรียบร้อยนะครับผ่านสล็อต M2 ที่ช่องสล็อต PCI Express 4.0 นั่นเองนะครับซึ่งความจุโดยรวมหน้าปก1 TB ใช้งานได้จริงๆอยู่ที่930 GB นะครับนี่คือความจุปกติมาไม่ครบไม่ต้องแปลกใจนี่คือมันปกติแล้วนะครับและในส่วนของการทดสอบกับ Crystal Disk Mark นะครับความเร็ว read ที่ทำได้เนี่ยถือว่าสูงมากนะครับที่ 3,617 เมกะไบต์ per second เลยและในส่วนของความเร็ว write นะครับสูงสุดอยู่ที่ 3,221 เมกะไบต์ per second
Read write นี่ไม่ต่ำกว่า 3,000 ถือว่าความเร็วสูงมากนะครับสำหรับ PCI Express 4.0 ตัวนี้ ถึงแม้ว่าความเร็วจะไม่ได้โหดถึง 7,000 8,000 เมกะไบต์เหมือน SSD สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ แต่ขนาดนี้ถือว่าเร็วแล้วและก็ทำงานได้เร็วมากๆแล้วนะครับ ซึ่งเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ Copy และวางไฟล์กันดูนะครับ ภายใน Drive เดียวกัน ซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดตั้งแต่1 กิกะไบต์จนถึง 1.5 กิกะไบต์ต่อวินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นไฟล์ footage วิดีโอขนาด 15 กิกะไบต์ที่ผมก๊อปวางไว้อยู่เนี่ย แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ จากปกติก๊อปวางไฟล์ความเร็วเป็น100กิกนี่ถือว่ารอกันนานมาก แต่อันนี้ความเร็วระดับกิกะไบต์ถือว่าเร็วมากๆนะครับ รอกันแป๊บเดียวเอง และในส่วนของการทำงานวิดีโอนะครับ การก๊อปวาง footage หลายวิดีโอรวมถึงโปรเจกต์วิดีโอต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นการก๊อปวางภายใน SN570 เนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับการก๊อปวางไฟล์ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เล็กไฟล์ใหญ่ไฟล์น้อยไฟล์ละเอียดมากน้อยแค่ไหน ความเร็วมีไม่ต่ำกว่า1 GB per second อย่างแน่นอนนะครับ และผมก็จะมาลองทดสอบการเปิดเข้าโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ดูกันว่าจะโหลดโปรแกรมเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน ถ้าใครเคยลองใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ คงจะเคยเจอว่ามันช้ามากกว่าจะเข้ามาได้ สมมติว่ากดเปิดโปรแกรมโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย กว่าจะปิดได้กินเวลาไปเกือบนาที แต่ว่านี่ครับ กดปุ๊บมาปั๊บสามารถกดปิดเปิดได้อย่างรวดเร็วทันใจว่องไวแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า SN570 ในการสั่งเปิดปิดโปรแกรม หรือว่าเข้า Windows โปรแกรมต่างๆเนี่ยสั่งการได้รวดเร็วทันใจแน่นอน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ WD Blue SN570 ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นคอมประกอบตัวนี้เครื่องเล็กน่ารัก ไม่มีที่สำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์ไม่มีที่สำหรับติดตั้ง SSD แบบ SATA ตัวนี้ WD Blue M2 SN570 ตัวเดียวจบเลยความจุ1 TB ไฟล์งาน ไฟล์วิดีโอ ไฟล์ต่างๆ ครบจบในตัวเดียว ไม่ต้องต่อสายอะไรให้มันยุ่งยากรุงรังนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ใช้ WD Blue มาอยู่นานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เป็น SSD แบบ SATA จนมาถึง WD Blue SN550 และตัวนี้เป็น SN570 ผมก็ยังคงใช้งานอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่า 1 เลยความเร็วในการเขียนอ่านข้อมูลถือว่าสูง ราคาไม่ได้แพงมาก ประสิทธิภาพไว้ใจได้ และความแข็งแรงทนทานรับประกันยาวนานถึง 5 ปี ดังนั้นครับ WD Blue SN570 ผมมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ต้องการประกอบคอม SSD ตัวเดียวจบ ครบไม่ต้องต่ออะไรให้มันเยอะแยะยุ่งยากวุ่นวาย ก็เรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวเป็น SSD ที่คุ้มค่า น่าใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใน description ด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับ และวันนี้เองผมก็ต้องขอบคุณทาง WD ที่ส่งเจ้า SN570 ตัวนี้มาให้ผมได้ทำการ review ได้ทดสอบกันนะครับสำหรับวันนี้เองผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย